สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาชี้เป้ารถกันอีกแล้วนะครับ Honda Civic EG 3 ประตูนะครับ สภาพสวยมากนะครับ รถสีแดงนะครับ เงาเงากันเลยนะครับ บอดี้เดิมบางกันเลยนะครับ เจ้าของรักษาดีมากนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ตัวนอกนะครับ ภายในเป็นอิฐน้ำมันนะครับ สภาพสวยมากนะครับ เจ้าของยังห่อถุงพลาสติกอยู่เลยนะครับ รักษาดีมากนะครับ ภายในตัวนอกทั้งชุดนะครับ สภาพสวยมากเครื่องยนต์โอเวอร์ฮอลใหม่มาครับ ของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โช้คอัดน้ำมันใหม่นะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ พรมพื้นรถยังเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ข้างหลังไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ เลยนะครับ สภาพถือว่า100%เลยนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆกันเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ